สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภานะคะ วันนี้เจนก็ได้เดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประชาชนก็ยังหลั่งไหลมากราบบารมีหลวงปู่กันอย่างเหลือล้นนะคะ นี่นะคะ ดูจำนวนคนได้เลยค่ะสำหรับใครที่มาช่วงบ่ายไม่ได้เข้ากราบหลวงปู่ไม่ต้องเสียใจนะคะ สามารถมากราบขอพรองค์รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรูปยืนนี้ได้นะคะ กระซิบนิดนึงนะคะ ใครขอก็สำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะ เจนก็มาต่อแถวรอคิวเพื่อเข้าบูชาวัตถุมงคลนะคะ จะบอกว่านานมากนะคะสำหรับใครที่บูชาวัตถุมงคลจากร้านเจนไปนะคะ รับรองว่าของแท้แน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกุฏิหลังใหม่ของหลวงปู่นะคะ เป็นศาลากลางน้ำนะคะ ที่ได้สร้างเป็นศาลากลางน้ำเนื่องจากตอนที่ถมดินสร้างกุฏินะคะ ทางผู้สร้างนะคะได้ฝันเห็นองค์พญานาคค่ะ ก็เลยได้สร้างเป็นศาลากลางน้ำอยู่ใกล้ ๆ กับองค์พญานาคสององค์นะคะ คือองค์สีขาวและองค์สีเขียวที่ให้กราบขอพรนะคะ จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ติดติดกันนะคะ จะเป็นศาลาท้าวเวสสุวรรณนะคะ สามารถเอาพวงมาลัยนะคะ น้ำแดงมาถวายนะคะ เพื่อขอพรเรื่องความรักหน้าที่การงานหรือเรื่องโชคลาภก็ได้ค่ะ